แหม อะไรค่ะ พยายามไม่แต่งหน้าเยอะวันนี้บอกตรงๆค่ะเพราะว่ารู้ว่าอากาศเนี่ย <coughs> ค่ะ อ๋อเย็นไม่ค่ะร้อนกายแต่ว่าเย็นใจ เดี๋ยวมาฟังเพลงต่อไปกันดีกว่านะคะเป็นเพลงที่หมีชอบมากๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่หมีจะได้มาร้องที่นี่ นะคะมันคือความรักค่ะ ถ้าใครร้องได้ต้องช่วยกันร้องนะคะแถวหน้านะคะ ที่ถือป้ายน่ารักน่ารักตรงนี้ค่ะช่วยหน่อยนะคะ สักครู่นะคะ รอแป๊บ อีกอย่างหนึ่งก่อนบอกก่อนว่าดีใจมากๆเลยเพราะว่าทราบมาว่า เราจะมีการนำเงินนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยในการ มีเครื่องมือใหม่ใช่ไหมคะซื้อเครื่องมือใหม่ด้วยกับอีกตึกหนึ่งของโรงพยาบาลเครื่องมือการแพทย์ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้นะคะ เพลงพร้อมไหมคะ ฉันเองก็งงไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเขาก็ห่างหายกันสักพักหันไปที่ไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันเป็นความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกจนสุดหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักมันอยู่ไม่ไกลที่ย้อน มาหากัน ไม่เคยสัญญา ไม่เคยพูดว่ารักเลย หัวใจเจ้าอายไม่เคยคิดไปกว่านั้น ไม่ทนเท่าไร หัวใจก็ห่างหาก็ผูกพันถึงคราวห่างกันเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกจนสุดหัวใจถ้ามันจะรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักมันอยู่ไม่ไกล จะย้อนมา มาหา กัน ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ ขอแบบนี้ได้ไหมคะ จะมองก็ยังไม่นอน มองเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ ฉันเองก็คงคิดถึงเธอมันคือความลึกซึ้งก็ลึกจนสุดหัวใจเธอมันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักมันอยู่ไม่ไกลจะย้อนมา เธอมันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงเธอมันคือความลึกซึ้งก็ลึกจนสุดหัวใจเธอมันเป็นรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักมันอยู่ไกลไกลจะย้อนมา มาหา กัน มาหา กัน มาหากัน